The world on this day.
จุดเริ่มต้นของการสื่อสารในสมัยก่อนนั้นเกิดจากการสร้างเส้นทางคมนาคมและเส้นทางการค้า โดยมีการติดต่อข่าวสารกันอย่างง่ายทั้งผ่านทางพ่อค้าและใช้ม้าเร็ว จนถึงการจัดตั้งคนเร็วไว้ตามเมืองสำคัญ ก็ถือเป็นพัฒนาการการส่งข่าวสารอย่างง่ายอีกช่องทางหนึ่ง และเป็นเช่นนี้เรื่อยมาจนถึงยุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ครั้นมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรก ที่สนพระทัยในการเขียนจดหมายโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษ และทรงใช้การไปรษณีย์ในการติดต่อกับประมุขและบุคคลทั้งภายในและภายนอกประเทศ นับเป็นกุศโลบายอันเฉียบแหลมในการเจริญสัมพันธไมตรีกับมิตรประเทศ จนสามารถนำรัฐนาวาสยามฝ่าฟันวิกฤตไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของเหล่าประเทศมหาอำนาจในสมัยนั้น ด้วยเหตุนี้เองกิจการไปรษณีย์ไทย จึงถือกำเนิดในรูปแบบต่างๆ เช่น การจัดทำตั๋วสแตมป์สำหรับการส่งหนังสือพิมพ์รายวันภาษาไทยครั้งแรก ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นกิจการไปรษณีย์ภายในกรุงเทพ นับแต่นั้นเป็นต้นมาด้วยความสำคัญและประโยชน์ของการส่งข่าวสารนี้เองทำให้รัฐบาลสยามเตรียมการจัดตั้งกิจการไปรษณีย์ในกรุงเทพ นับเป็นการเข้าสู่ยุคของการไปรษณีย์อย่างแท้จริง เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2426 เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมหลวงภานุพันธ์วงศ์วรเดช ผู้สำเร็จราชการกรมไปรษณีย์ทรงประกาศเปิด รับฝากส่งจดหมายหรือหนังสือ เป็นการทดลองในเขตพระนครและธนบุรีขึ้น มีที่ทำการตั้งอยู่ณตึกใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเรียกกันว่าไปรษณียาคาร ซึ่งเป็นการเริ่มต้นกิจการไปรษณีย์ตั้งแต่นั้น ในปี 2441 รัชกาลที่ 5 ได้ทรงโปรดเกล้าให้รวมกรมไปรษณีย์และกรมโทรเลขเข้าไว้ด้วยกัน เรียกว่ากรมไปรษณีย์โทรเลข มีที่ทำการอยู่ถนนเจริญกรุง เรียกกันอย่างคุ้นปากว่าไปรษณีย์กลาง จากกรมไปรษณีย์ในครั้งนั้นปัจจุบันได้กลายมาเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้เทียบเท่ากับภาคเอกชน แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใด สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่อย่างไม่แปรเปลี่ยนก็คือ ความต้องการติดต่อสื่อสารระหว่างกันและกันนั่นเอง
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.